ผ่านไปสองปีแต่กระแสข่าวระหว่างนักแสดงสาวแอนนี่ บรู๊คกับนักร้องหนุ่มค่าย อาร์ เอส ฟิล์มรัฐภูมินับวันยิ่งบานปลายไม่มีทีท่าสิ้นสุดง่ายๆมรสุมข่าวที่ถาโถมคือบทเรียนครั้งใหญ่ของชีวิต เป็นบุคคลสาธารณะหนีไม่พ้นตกเป็นจำเลยสังคมคำวิจารณ์แง่ลบทำให้เสียน้ำตาบ่อยครั้งหากก้าวผ่านความรู้สึกท้อแท้ด้วยพลังใจจากหนูน้อยฑีฆายุลูกชายวัยสองขวบ
จริงๆการวิธีการให้กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการมองหน้าน้องทีอะค่ะ อันนั้นเป็นกำลังใจที่สุดยอดแล้ว บางครั้งอะเรางัดเอาจากข้างในตัวเราเองมาให้กำลังใจตัวเอง แต่มันก็ยังบางทีมันเหมือนมันยังรู้สึกไม่พอ แต่ว่าเวลาที่เรามองหน้าลูกแล้วมันมันหายอะแล้วยิ่งตอนนี้เขากำลังพูดกำลังคุยมากๆเนี่ย รู้สึกว่า อะไรๆมันก็เริ่มจะสวยงามขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวเราเอง ก็ใครจะคิดอะไรเราห้ามความคิดเขาไม่ได้ ประชาชนในเมืองไทยมีตั้งกี่สิบล้านคน ไม่สามารถจะไปเคาะประตูแต่ละคนแล้วพูดอะไรให้เขาฟังได้ แต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งคือเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเอง ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความคิดคนอื่นไม่ได้ต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดตัวเอง ทำยังไงให้อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมีความสุข ทำยังไงที่จะเมื่อความทุกข์มาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แต่ไม่ได้ไปจมอยู่กับมันอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องต้องทำใจอ่ะ คุณแม่ทุกคนที่มีลูก แล้วไม่มีคุณพ่อคอยดูแล ทุกคนมีคำตอบให้ลูกอยู่แล้ว รวมถึงแอนนี่ด้วยเพียงแค่ว่า เรื่องของแอนนี่มันเป็นข่าวก็เท่านั้นเอง แต่ว่าเรื่องของแอนนี่เป็นเรื่องปกติมากที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่ทุกๆวัน เด็กกำพร้าเยอะมาก เด็กไม่มีพ่อก็เยอะแยะ แต่ทุกคนโตมาทำไมเป็นคนดีเลี้ยงแม่ รักแม่ ทำงานเรียนหนังสือเก่ง ทุกคนทำได้เพราะว่าสองมือแม่เนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของหนังสือหลายเล่มติดต่อให้ถ่ายภาพหวือหวาแลกกับเงินก้อนโตแต่เจ้าตัวปฏิเสธเนื่องจากห่วงความรู้สึกลูกที่โตขึ้นทุกวันจึงเล็งธุรกิจที่สร้างรายได้ระยะยาวก่อนทุ่มเงินเปิดร้านสปาเล็บในซอยโชคชัยสี่รับเพ้นเล็บลวดลายต่างๆ
จริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลย แล้วก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าครูที่มาสอนแอนทุกวันนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าจริงๆการเพ้นเล็บเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องวาดรูปเก่ง แต่เพียงแค่ว่าบางคนวาดรูปบนผืนผ้าใบได้สวยงามมากเลย แต่ไม่สามารถที่จะวาดลายเล็กๆที่อยู่บนเล็บนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆที่ไม่จำเป็นต้องวาดรูปสวยก็สามารถเพ้นเล็บได้
สนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ให้งานช่วยคลายความเครียดชีวิตไม่อาจหลีกเลี่ยงกระแสข่าวได้ถ้ายังไม่มีบทสรุปให้สังคมหายคลางแคลงใจอึดอัดกับภาวะตกเป็นเป้าสายตาแต่ต้องสลัดเรื่องหนักใจออกจากชีวิตเพื่อเดินหน้าทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง